สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาดนตรีนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโน้ตดนตรีสากลนะคะ โดยนางสาวปภาวีบุญเป๋านะคะ หรือ Kru Biw นั่นเองค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ โน้ตดนตรีสากลเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะคะที่เขียนโน้ตขึ้นมาเพื่อให้ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องนะคะ สามารถเข้าใจในเรื่องจังหวะและทำนองเพลงนะคะ จึงคิดค้นประดิษฐ์เครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ดังนี้ หนึ่งนะคะก็คือตัวโน้ต ตัวโน้ตคืออะไร ตัวโน้ตคือเครื่องหมายที่ใช้บันทึกบอกระดับเสียงนะคะ ความสั้นยาวของเสียงในบทเพลง มีอัตราจังหวะที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักการเรียกชื่อโน้ตของโน้ตดนตรีสากลก่อนนะคะ คุณครูมีตารางเปรียบเทียบนะคะ การเรียกชื่อโน้ตต่างๆนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ จะมีตัวโน้ตตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดตามลำดับนะคะ ก็คือไล่บันไดเสียงก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีนะคะ ก็คือถ้าสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวโดแทนตัว C นะคะ เรแทนตัว D มีแทนตัว E F แทนตัวฟา G แทนตัวซอน A แทนตัวลา และ B แทนตัว T นะคะ ก็จะท่องได้ว่า C D E F G A B นะคะ นักเรียนต้องฝึกท่องด้วยนะคะ อ่าลำดับต่อไป เรามาดูอัตราจังหวะของแต่ละตัวโน้ตนะคะ อ่าอัตราจังหวะของแต่ละตัวโน้ตเช่น โน้ตตัวกลม ตัวแรกนะคะ ตัวลักษณะกลมๆแบบนี้ มีค่าอัตรา สี่จังหวะด้วยกัน โน้ตตัวที่สองคือโน้ตตัวขาวนะคะ มีค่าอัตราจังหวะอยู่แค่สองจังหวะ ก็คือมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ ต่อไปโน้ตที่สามคือโน้ตตัวดำนะคะ นักเรียนจำหัวของลักษณะของตัวโน้ตนะคะ ทึบๆแบบนี้เขาเรียกว่าโน้ตตัวดำ มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาวที่อยู่ข้างบน คือครึ่งหนึ่งของสองคือหนึ่งนะคะ และโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งจังหวะนั่นเอง ต่อไปโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นนะคะ ก็จะมีค่าครึ่งหนึ่ง ของโน้ตตัวที่อยู่ข้างบนก็คือหนึ่งส่วนสี่นะคะ ต่อไป เขบ็ตสามชั้นก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นที่อยู่ข้างบนก็คือหนึ่งส่วนแปดนะคะ และสุดท้ายเขบ็ตสี่ชั้นนะคะ มีจังหวะสั้นที่สุดนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนสิบหกนะคะ ก็มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของ โน้ตตัวเขบ็ตที่อยู่ข้างบนก็คือเขบ็ตสามชั้นนะคะ อ่ะนักเรียนลองสังเกตนะคะ อ่ะครูไปหัวข้อต่อไปนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองคือบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นมีไว้ทำอะไร บรรทัดห้าเส้นก็คือมีไว้ให้บันทึกตัวโน้ตนะคะ ตามระดับเสียงสูงต่ำเป็นเส้นขนานมีด้วยกันห้าเส้น มีสี่ช่องนะคะ นับจากข้างล่างขึ้นข้างบน อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบรรทัดห้าเส้นมีรูปลักษณะเป็นแบบไหน อ่า เป็นเส้นขนานใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูหัวข้อแรกก่อน มีเส้นขนานห้าเส้น นับจากล่างขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ขึ้นไป เห็นไหมคะ ดังภาพ มีทั้งหมดสี่ช่อง ก็คือมีหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง และสี่ช่อง เวลาบันทึกตัวโน้ตให้บันทึกคาบเส้น ก็คือทับบนเส้นนะคะ กับสลับกับในช่อง อ่า ดังภาพนะคะ อันข้างบนคือคาบเส้น ส่วนข้างล่างคือในช่องนะคะ อ่า เปิดต่อไป บรรทัดห้าเส้นเนี่ย ถ้าโน้ตตัวใดที่มีระดับเสียงสูงกว่าบรรทัดห้าเส้น หรือเสียงต่ำลงมาใต้บรรทัดห้าเส้น เราจะใช้เส้นเส้นน้อยมาช่วยนะคะ อ่า ลักษณะของเส้นน้อยจะมีดังต่อไปนี้ เส้นน้อยก็คือเส้นที่อยู่เหนือ หรือต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้น ถ้าบันทึกตัวโน้ตแล้วมันเกินระดับเสียงสูงขึ้นไป ต้องใช้เส้นน้อยช่วยนะคะ ถ้าลงมาต่ำเสียงต่ำก็ต้องใช้เส้นน้อยในการช่วยนะคะ ดังภาพนะคะ ต่อไปกุญแจประจำหลักนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะ ที่ไว้บันทึกบนบรรทัดห้าเส้นนั่นเอง เพื่อกำหนดระดับเสียงตัวโน้ตนะคะ กุญแจประจำหลักที่นิยมใช้ก็คือกุญแจซอนนะคะ กุญแจซอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของกุญแจซอนกัน ลักษณะก็คือให้นักเรียนลากเส้นนะคะ ตั้งแต่ทับเส้นที่สองลากขึ้นไปจนไปตัดที่เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ให้ขมวดลงมานะคะ อันนี้คือลักษณะของกุญแจประจำหลักซอนครูวงให้อย่างนี้กุญแจซอนนะคะ ทีนี้ข้อสังเกตง่ายๆ ให้เราจำหลักการดังนี้นะคะ เสียงซอนถ้าคาบเส้นที่สองนะคะคาบเส้นที่สองนับจากล่างขึ้นบนนะหนึ่ง สอง เสียงซอนนะคะ สัญลักษณ์คือตัว G นะคะ ให้นักเรียนเวลาบันทึกตัวโน้ตคุณครูเคยบอกว่าให้บันทึกคาบเส้นสลับกับในช่อง ถ้าเราลงมาเสียงต่ำก่อนซอนก็คือฟาใช่ไหมคะ ลงมาข้างล่าง ดังนั้นซอนคาบเส้นที่สองตัวต่อไปก็ต้องอยู่ในช่องที่หนึ่งไล่ลงมาครับอ่าในช่องแล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นคาบเส้น แล้วก็ อันนี้ก็เปรียบเหมือนในช่องนะคะ อยู่ใต้เส้นนะคะ ทีนี้ครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดโน้ตตัวใดที่มีระดับเสียงต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นให้ใช้เส้นน้อยมาช่วย ดังนั้นเสียงโด ตรงนี้ก็จะกลายเป็นใช้เส้นน้อยก็คือทับคาบเส้นน้อยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูระดับข้างบนบ้าง เสียงลาอ่าเสียงสูงกว่าซอนใช่ไหมคะ ดังนั้นซอนคาบเส้นลาต้องอยู่ในช่อง เลื่อนขึ้นไปอีกทีต้องคาบเส้น และโดสูงต้องอยู่ในช่อง ถ้าเป็นเลล่ะคะ ก็ต้องอะไรคะ คาบเส้น อ่า ถ้าเป็นเลก็ต้องคาบเส้นใช่ไหมคะ อ่ะให้นักเรียนจดจำภาพนี้ก่อน จำหลักง่ายๆว่าให้นักเรียนจำกุญแจประจำหลักซอน เสียงซอนคาบเส้นที่สอง และให้นักเรียนไล่ขึ้น และไล่ลงเอาเอง วิธีการบันทึกตัวโน้ตให้จำไว้ว่าให้บันทึกคาบเส้นสลับกับในช่องนะคะ อ่ะครูผ่านแล้วนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สี่คือเครื่องหมายหยุดเสียงหรือเรียกง่ายๆคือตัวหยุดนะคะ สัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงดนตรีนะคะ เกิดเสียงดนตรีหรือว่าเสียงเงียบไปชั่วขณะนะคะ หรือว่าหายไปนะคะ จังหวะก็ยังคงเดิม เหมือนกับตัวโน้ตเลยค่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวหยุดตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ อ่า ก็คือถ้าเป็นตัวกลมเวลาท่องโน้ตก็จะเป็น สมมติว่าเป็นเสียงโดนะคะ ก็จะเป็นโด แต่ถ้าเกิดเจอตัวหยุดตัวกลมเมื่อไหร่ก็จะเป็นสามสี่ ประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เงียบเสียงชั่วขณะนะคะจำนวนสี่จังหวะด้วยกัน อ่ะ เรามาดูตัวหยุดนะคะอ่าลักษณะของตัวหยุดแต่ละตัวก็ต่างกันนะคะ ตัวหยุดตัวกลมนะคะ จะอยู่ใต้เส้นที่สี่เป็นกองทึบๆดำๆเนี่ยค่ะ อยู่ใต้เส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้น แต่ตัวหยุดตัวขาวลักษณะเหมือนกันเลย แต่เส้นต่างกันนะคะ ตัวหยุดตัวขาวจะอยู่บนเส้นที่สามนะคะ นับจากล่างขึ้นบนนะ ตัวหยุดตัวดำ อ่าหยุดหนึ่งจังหวะเนี่ย คล้ายๆเลขเก้าไทย ตัวหยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ครึ่งจังหวะนะคะ ตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้นก็คือหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ให้หยุดหนึ่งส่วนสี่จังหวะ และตัวหยุดเขบ็ตสามชั้นก็จะหนึ่งส่วนแปดนะคะ และสุดท้ายเป็นหยุดที่ไวที่สุดเลยก็คือ เขบ็ตสี่ชั้นนะคะ จะมีสี่หัว อ่า สังเกตคล้ายๆตัวปยาน้อยเนาะ อันนี้เป็นหัวนะคะ หัวตัวโน้ตตามจำนวนชั้นนะคะ อ่า ให้นักเรียนจำคร่าวๆนะคะ ต่อไป ต่อไปคือเรื่องที่ห้านะคะ ก็คือเส้นกั้นห้องนะคะ เส้นกั้นห้องไว้ทำอะไร ไว้สำหรับแบ่งห้องเพลงนะคะ เหมือนดนตรีไทยเลย จะแบ่งเป็นห้องๆใช่ไหมคะ เพื่อให้ตัวโน้ต บันทึกอยู่แบ่งเป็นจังหวะ แต่ละห้องแต่ละห้องว่ามีจังหวะเท่าไหร่นะคะ เราจะแบ่งให้เป็นเส้นตั้งฉากนะคะ โดยแต่ละห้องเนี่ยจะมีจำนวนจังหวะที่เท่ากัน อ่า แล้วจะมีส่วนเส้นที่กั้นห้องที่เป็นเส้นหนา เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูดังภาพนะคะ เขาเรียกเป็นเส้นเป็นห้องจบเพลงนะคะ อ่า ดูดังภาพก่อนเนาะ อ่า เส้นกั้นห้องคือเส้นที่คุณครูโยงไว้นะคะ นี่ ตามเส้นแดงนี้นะคะ เส้นกั้นห้อง ส่วนห้องจบเพลงก็คือจะอยู่ข้างหลังนะคะ จะเป็นสองเส้น เส้นหลังจะเป็นเส้นทึบ นะคะ ไว้อะไรคะ เตรียมตัวเพื่อจบเพลงนี้นะคะ นะข้อแตกต่างระหว่างเส้นกั้นห้องกับเส้นห้องจบเพลงนะคะ จะแตกต่างอย่างนี้ เส้นกั้นห้องเป็นเส้นเดียว ส่วนห้องจบเพลงเป็นสองเส้นนะคะ มีเส้นหลังเป็นเส้นทึบ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ่อ เรื่องโน้ตดนตรีสากลนะคะ โน้ตดนตรีสากลก็จะ วันนี้ที่เราเรียนไปมีอยู่ห้า ห้าอย่างด้วยกันนะคะหนึ่งคือตัวโน้ตนะคะสองคือบรรทัดห้าเส้นสามคือกุญแจประจำหลักนะคะที่เราเรียนก็คือกุญแจซอนนะคะสี่คือตัวหยุดนะคะและห้าคือเส้นกั้นห้อง ถ้านักเรียนสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในหนังสือวิชาศิลปะนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะนักเรียนสามารถศึกษาได้ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยแปดนะคะหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ เพิ่มเติมถ้ายังไงสุดท้ายนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะติดตามช่อง YouTube นะคะช่อง Kru Biw นะคะ K R U เว้นวรรคนะคะ B I W นะคะ ขอบคุณมากนะคะ